อยู่อย่างสุข โดยดร.อาริยา สาริกาภูติ สารอาหารกระตุ้นภูมิต้านไวรัส มาทำความเข้าใจกับแร่ธาตุสำคัญในการกระตุ้นภูมิต้านทานตัวแรกกันนะคะ นั่นก็คือ แร่ธาตุสังกะสีหรือซิงค์พอฟังดูแล้วบางคนคิดว่าซิงค์เนี่ยนะไม่น่าใช่ ซึ่งก็ไม่แปลกหรอกค่ะ เพราะส่วนใหญ่เรามักจะได้ข้อมูลของเจ้าซิงค์ให้ประโยชน์ด้านผิว ผมเล็บ ผมร่วงก็กินซิงค์เล็บเปราะบางหักง่ายก็ต้องทานตัวนี้ แต่จริงๆแล้วซิงค์มีดีกว่านั้นเยอะเลยล่ะค่ะ ในความเป็นจริงซิงค์มีบทบาทในการควบคุมระบบที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด หรือภูมิคุ้มกันชนิดไม่จำเพาะ ซึ่งเป็นด่านแรกในการต่อสู้และป้องกันเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายค่ะ กลไกนี้ไม่จำเพาะเจาะจงนะคะ กับเชื้อโรคชนิดใดชนิดหนึ่ง แต่เป็นการป้องกันโรคได้หลายชนิด และไม่มีความจดจำเชื้อโรคค่ะ ทำให้การผลิตเม็ดเลือดขาวชนิด นิวโทรฟิลส์เป็นปกติค่ะ ซึ่งเป็นชนิดของเม็ดเลือดขาวที่มีมากที่สุดในร่างกาย ทำหน้าที่ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส การติดเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา พิษจากสารพิษต่างๆ หรือแม้แต่การต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง และทำให้การผลิตเม็ดเลือดขาวชนิดของ NK cells เป็นปกติค่ะ NK cells เป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวแนวหน้าชนิดหนึ่งในระบบภูมิคุ้มกัน เพราะให้การตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อสิ่งแปลกปลอมแบบไม่จำเพาะเจาะจง หากร่างกายตรวจพบสิ่งที่เป็นเชื้อโรค หรือเซลล์ที่มีความผิดปกติ เจ้า NK cells จะเข้าไปจัดการทำลายทันทีค่ะ โดยไม่ต้องผ่านการจดจำลักษณะ หรือนึกว่าเคยเจอสิ่งนั้นมาก่อนหรือเปล่า อีกทั้งยังสามารถแยกแยะระหว่างเซลล์ปกติกับเซลล์ที่ผิดปกติได้ด้วยทำให้ NK cells มีความสามารถในการทำลายเซลล์มะเร็งได้สูงกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆถึง 100 เท่า สำหรับคนที่ป่วยบ่อยร่างกายอ่อนแอ อาจสันนิษฐานได้ว่าเจ้า NK cells มีจำนวนน้อยกว่าปกติ หรือจำนวนปกติแต่ว่าไร้คุณภาพค่ะ ดังนั้นพอมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์มะเร็ง หรือเชื้อโรคต่างๆ ก็สามารถลุกลามได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ เจ้าแร่ธาตุสังกะสีจึงมีบทบาทอย่างยิ่งในการทำให้การผลิตแมคโครเฟจเป็นปกติค่ะ ซึ่งแมคโครเฟจจะทำหน้าที่หลักเกี่ยวกับการทำลายเซลล์ที่ตาย เซลล์มะเร็ง และเสริมภูมิคุ้มกันโรค ป้องกันโรคต่างๆ โดยผ่านกระบวนการ ฟาโกไซโตซิส ซึ่งเป็นขบวนการที่เม็ดเลือดขาวจะรับเอาเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในเซลล์ หลังจากนั้นจึงเกิดกระบวนการย่อยสลายเชื้อโรค เมื่อย่อยสลายเชื้อโรคก็จะมีการสร้างแอนติเจนของเชื้อโรค เพื่อให้เซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆ รู้จักเชื้อโรคนี้ โดยมีการผลิตไคโตไซน์ขึ้นค่ะ ไคโตไซน์ก็จะส่งสัญญาณไปเรียกเซลล์เม็ดเลือดขาวอื่นๆ มาระดมกำลังทำลายเชื้อโรคในบริเวณที่เกิดนั่นเองล่ะค่ะ ฉะนั้นสังกะสีหรือว่าซิงค์จึงมีบทบาทในการควบคุมระบบภูมิคุ้มกันโดยกำเนิด ให้มีการทำงานที่ปกติและเป็นด่านแรกในการต่อสู้และป้องกันเชื้อโรคที่จะเข้ามาสู่ร่างกายของเราค่ะ สามารถสอบถามข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ที่ แล้วติดตามรายการอยู่อย่างสุขได้ใหม่ในตอนหน้านะคะ